ก็ขอเจริญพรเช้าวันที่ 27 ตุลาคม ก็ออกรับบาตร ฝนก็ตก ที่บ้านเราก็เริ่มมีฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 26 แล้วก็ช่วงบ่าย ช่วงดึกเมื่อคืน แล้วก็มาถึงเช้าวันที่ 27 ขณะนี้ ก็เนื่องด้วยความกดอากาศสูง กดลงมาปะทะอากาศร้อนชื้น คืออากาศเย็นปะทะอากาศร้อนชื้นก็ส่งผลให้มีฝนมาช่วงนี้ดังกล่าว แล้วก็ช่วงค่ำวันนี้และช่วงดึก ก็ตามที่ดูข่าวก็จะมีฝนอีกรอบหนึ่ง
บอยอาทิตย์ก็มันใกล้จำ
และอีกอย่างหนึ่งก็มีพายุ ที่ก่อตัวอยู่ในทะเลอันดามัน แล้วก็ มี ความกดอากาศต่ำ หย่อมโลที่ อ่าวไทย เป็นส่วนช่วยให้ มีฝนในช่วงนี้
อยู่วัด มองไปไหนมาพี่ไม่ค่อยเห็นเลย
ที่มอสไม่หนาวนะถ้าใส่เสื้อสองชั้นนะ
แล้ว ฝนก็ วกกลับมาตกอีกรอบสอง ก็เลยต้องกางร่มอีก และเมื่อสักพักก็หยุดไป
เราไปไหน
ก็ดูข่าวของกรมอุตุวิทยา ก็ได้ประกาศเข้าฤดูหนาว เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม แต่ก็ยังมีฝนที่ลงฤดู กลับมาตกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีไปถึงต้นเดือนของเดือนพฤศจิกา ถึงวันที่ 3 วันที่ 4
ไม่ตอบ ไม่รู้ อย่าห้องอย่าห้อง อะไรวะ
อยู่ในโดนถามพระ
อย่าห้อง อย่าห้อง อย่าห้อง
ก็บอกนะไปบอกไอ้สักลาไหน
ญาติโยมใส่บาตรเมื่อสักครู่ ท่านว่าได้เกี่ยวข้าวเอามาตาก ไม่ใช่ว่าได้ตากสามแดด แต่กลับกลายเป็นตากข้าวสามฝน คือฝนตกมา 2-3 วัน เริ่มแต่เมื่อวาน วันนี้
ประตู
โยมว่าตากข้าวก็เอาผ้าคลุมไว้ในขี้ตม ไว้ในตม แล้วน้ำ มีน้ำซึมน้ำขัง
เห่าเลย หมาเห่า เห่า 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 เนี่ย ไส้กรอกหมดเลย ทำเลย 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 จ๋า เจ็บ
<laughs> ก็ช่วงนี้ก็ยังมีฝน โดยเฉพาะวันที่ 31 1 2 ก็จะมีฝนช่วงค่ำ ญาติโยมท่านใดที่ เก็บเกี่ยวข้าว ช่วงนี้ก็ลำบาก ก็ต้อง โดย คือไม่มีแดดมีแต่ฝน ก็อย่างที่ญาติโยมเห็นขณะนี้ญาติโยมก็ เอาผ้าเต็นท์ผ้าใบมาปกคลุมข้าวไว้ ก็คงปิดได้เฉพาะข้างบน ส่วนข้างล่างน้ำก็คง ซึมเข้า ส่งผลให้ ข้าวที่เกี่ยวมาใหม่เกิดความเสียหาย เกิดความชื้น ถ้าปิดไว้นานก็อย่างปีที่แล้ว ญาติโยมปิดผ้าใบไว้ 4-5 วันก็ ข้าวก็งอก ไปขายก็ไม่ได้ราคาเอามาสีหุงก็ มีกลิ่นบูดเน่า รสชาติไม่เหมือนเดิม ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ญาติโยม ขอญาติโยม สู้กับภัยธรรมชาติ ก็ ชาวนาเราก็เป็นกระดูกสันหลังของชาติ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ปลูกข้าวให้คนกินคนทาน ก็ถือว่าเราได้บุญได้กุศล อีกอย่างหนึ่งนอกจากที่เราได้ ข้าวไว้ทานได้ข้าวได้ไว้ขาย เราก็ได้บุญได้กุศล ต่อไปในทุกภพทุกชาติ เช่นเดียวกัน ภัยธรรมชาติเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความกดอากาศสูงความกดอากาศต่ำมาปะทะกันก็เกิดฝน มีหย่อมโลมีพายุ อยู่สองฝั่งระนาบประเทศไทยเรา ก็เลยส่งผลให้ไทยเราช่วงนี้มีฝน ตั้งแต่26 27มาแล้วก็ มีฝน28 29 30 31 1 2 3พอถึงวันที่4ฝนก็เริ่มน้อยลง ที่4ที่5ที่6ญาติโยมก็ เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะเก็บเกี่ยวข้าวในช่วงนั้นเพราะ ฝนเริ่มน้อย ก็ท้ายที่สุดนี้ขออนุโมทนาญาติโยมที่ทำบุญตักบาตรทุกคนทุกท่าน การสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้บุญคือเสบียง หนุนส่งหนุนนำให้เรา ดำเนินชีวิตอย่างราบรื่นมีความสุขความเจริญจิตใจเบิกบานทำอะไรก็มีความสุขทำอะไรประกอบกิจการใดก็เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงทุกคนทุกท่านขอเจริญพร ก็ขออนุโมทนาโยมลี แล้วก็ลูกศิษย์ตัวน้อย น้องมอส น้องช็อกเกอร์ ช่วยรับบาตรบิณฑบาตช่วงเช้าวันฝนตกวันนี้ ก็ขอให้มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง เรียนดีเรียนเก่งเด้อ เป็นคนดีเด้อ น้องมอส น้องเก่งๆ ก็ขอเจริญพร